รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ทุกจุดบนแผนที่การเดินทางยังมีเรื่องราวที่เราให้เราไปค้นหา มาเรียนรู้ความหมายของการเดินทางไปพร้อมกับสมุดบันทึกหน้าใหม่ของเรา มาเยือนแม่ฮ่องสอนคราวนี้ได้ปิดท้ายความทรงจำดีๆด้วยการเข้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลน่าจะดีที่สุดแล้วนะ วัดพระธาตุดอยกองมูเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองสามหมอกตั้งอยู่บนภูเขาทางด้านทิศตะวันตกของตัวเมืองแม่ฮ่องสอน คำว่ากองมูในภาษาไทยใหญ่ก็แปลว่าพระเจดีย์นั่นเอง วัดแห่งนี้ประกอบด้วยพระธาตุเจดีย์ที่สวยงาม2องค์ พระเจดีย์องค์ใหญ่สร้างโดยจองต่องสู่เมื่อพุทธศักราช 2403 เป็นที่บรรจุพระธาตุของพระโมคคัลลานะเถระซึ่งนำมาจากประเทศพม่า ส่วนพระธาตุเจดีย์องค์เล็กสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2417 โดยพระยาสิงหนาถราชาเจ้าเมืองคนแรกของแม่ฮ่องสอน สถาปัตยกรรมภายในวัดพระธาตุดอยกองมูเป็นศิลปะแบบไทยใหญ่พม่าซึ่งเมื่อแป้งได้เดินชมดูทั่วบริเวณวัดก็รู้สึกเหมือนเดินดูงานศิลปะไปพร้อมๆกับการทำบุญเลย ทำให้ได้รับทั้งความรู้สึกเพลิดเพลินใจและสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ไปในคราวเดียวกัน ติดกับพระธาตุเจดีย์องค์ใหญ่แป้งเข้ามานมัสการหลวงพ่อทันใจที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารที่มีหลังคาซ้อน3ชั้น มุงด้วยกระเบื้องไม้และตกแต่งโลหะฉลุลวดลายตามแบบศิลปะไทยใหญ่ที่ดูสวยงามแปลกตา หลังจากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวิหารแป้งก็มีโอกาสได้มาทำบุญเสริมสิริมงคลให้ตัวเองในรูปแบบต่างๆที่ทำให้แป้งรู้สึกสบายใจ ก่อนที่แป้งจะพบว่าที่นี่มีจุดชมวิวที่สามารถมองลงไปเห็นตัวเมืองแม่ฮ่องสอนได้แบบชัดสุดๆไปเลย แป้งได้เห็นสถาปัตยกรรมและรู้ถึงประวัติของวัดพระธาตุดอยกองมูก็ทำให้คิดได้ว่าทุกสถานที่ที่เราผ่านเข้าไปต่างก็มีประวัติศาสตร์ทั้งนั้นและเมื่อสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ถูกผสมด้วยพลังศรัทธาของผู้คนในรุ่นก่อนสถานที่แห่งนั้นก็จะเป็นศูนย์รวมจิตใจให้ผู้คนรุ่นหลังได้เสมอ
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย